ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มี Mazda CX3 เครื่อง สองพัน มาใส่เฮดเดอร์ มาก็เดิมๆเลย เดิมๆเลยก็ง่ายดี ใส่งานที่นี่เลยจบเลยงานที่นี่เฮดเดอร์มีทุกรุ่นนะครับ อย่าง Mazda ก็ทำส่งอยู่มีของอยู่แล้วมาถึงก็ใส่ได้เลยเนี่ย เฮดเดอร์ตัวนี้อยู่ที่ แปดพัน บาท แล้วก็ ใส่ใบพัดแคปซูลอัด ทุกอย่างก็เดิมๆท่อพักท้ายเดิม ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วมาถ่ายดูอีกทีนึง งานเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วก็ฟังเสียงกันด้วยเงียบเหมือนเดิม อันนี้ก็จะใส่ เฮดเดอร์ เฮดเดอร์ใส่เสร็จแล้ว ใส่ เฮดเดอร์ เฮดเดอร์อยู่ด้านบนแล้วก็ท่อใบพัดแคปซูลอัดอยู่ด้านหลัง ก็มาฟังเสียงกัน เสียงก็เงียบเงียบเหมือนเดิมนะครับได้อัตราเร่งได้ต้นมาไว ขับสนุกขึ้น ครับเรียบร้อยแล้วครับ